สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Video Training ชุด Beginning to Unity 2D นะครับสำหรับการเรียนรู้การใช้โปรแกรม Unity ในการสร้างเกม 2 มิติ สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของ Animation นะครับหรือว่าการทำภาพ 2 มิติให้สามารถที่จะเคลื่อนไหวในลักษณะของ Animation ได้นะครับโดยที่นะครับโปรแกรม Game Engine ส่วนใหญ่ก็จะมีเทคนิคนี้นะครับในการใช้งานเพื่อที่จะทำการ เรียงลำดับภาพนะครับที่เป็นลักษณะของ 2 มิติให้มีการเคลื่อนไหวในลักษณะของ 3 มิติ หรือว่าเป็นการเคลื่อนไหวในลักษณะของแอนิเมชันเป็นต้นนะครับซึ่งก็จะเรียกว่าการ Sprite นั่นเองนะครับการ Sprite ของ Unity เองก็มีให้เราใช้งานนะครับโดยที่เราก็จะมีการเตรียมภาพที่เป็น ลักษณะของการเล่นภาพ 2 มิตินะครับที่เป็นการเคลื่อนที่ในรูปแบบต่างๆนะครับตามความต้องการของเรานะครับยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะมีการดีไซน์ตัวละครของผู้เล่นนะครับให้มีการเคลื่อนที่เป็นท่าทางต่างๆ เราก็เตรียมภาพ 2 มิติไว้นะครับก่อนที่จะนำเข้าไป Sprite ในตัวโปรแกรม Unity นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นท่าทางของการเดินนะครับท่าทางของการกระโดด ท่าทางของการตีลังกานะครับท่าทางของการหมอบคลานต่างๆ หรือว่าท่าทางของการเก็บไอเทมต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีการรันออกมาเป็นลักษณะของ ภาพ 2D แบบช็อตต่อช็อตนะครับก่อนที่จะนำเอาเข้าไปสู่ในส่วนของการ Sprite ใน Unity นะครับเพื่อที่จะทำการเรียงลำดับภาพให้เป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ หรือว่าเป็นในลักษณะของ Animation 2D นั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะต้องมีการเตรียมในส่วนของภาพ Sprite นะครับในที่นี้ก็จะเตรียมภาพ Sprite ที่เป็นพระเอกหรือว่า Player ของเราก็คือ Mario นะครับเพื่อที่ทดลองทำเกมในลักษณะของ Mario 2D นะครับโดยที่ก็จะมีการเคลื่อนไหวแบบง่ายๆ ก็คือท่าทางของการวิ่งและการกระโดดนะครับการวิ่งก็จะใช้สำหรับเมื่อซีนของเกมทำการเคลื่อนที่นะครับเมื่อผู้เล่นทำการเริ่มต้นนะครับก็จะเล่นแอนิเมชันของการวิ่งเพื่อที่เคลื่อนที่ไปในซีนของเกมนั่นเองนะครับหรือว่ามีการกระโดดขึ้นจากพื้นก็จะเล่นเฟรมแอนิเมชันของการกระโดดนะครับในวิดีโอ training ชุดนี้สำหรับขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเรียนรู้เรื่องการ sprite ภาพ 2 มิติให้เป็นลักษณะของ การหั่นภาพนะครับก่อนที่จะนำไปทำแอนิเมชันแบบ 2 มิติครับขอบคุณครับ